มันยังกอบยับเนี่ยนะ หลาย
นี่ประมาณปานไหนไม่ได้ลูกโป่ง
ตอนนี้ขายได้แต่ยังไม่เห็นว่าโจ ก็เด่นกับยาดอกเพราะว่าลงก่อนข่อยอยู่แล้ว
ไม่ได้ลูกโป่งแหม
ข่อยลงพุ่นคืออยากลงก็ลงบ่อยากลงกูก็เสยขับมึงก็มีเตือ เขาบอกว่าทำไมทำไมซ้อกุ้งลงคลิปช้าจังกูขี้คร้านกูตอบเลย
กี่ซับแล้วแสนซับแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงสองหมื่นเลย
ทำไมทำช้ากว่าเพื่อน
บอกให้ถึงแล้วไม่แต่ปีกายนี่แต่ว่าบ่บ่สนใจกับชาวโลก ขนาดคอมเมนต์มาโทษทีคนบอกก็ด่าซะ
เป็นคอนเทนต์อยู่
คือจังไง คอมเมนต์มาว่าอุ๋งอิงมือนะก็ด่าเป็นชั่วโมงอ่ะไล่สดด่าซื่อๆนี่
สด
น่าเห็นนะพ่อแม่อุ๋งอิงนำเบอร์เราเป็นเสี่ยวเนาะ พ่อแม่อุ๋งอิงก็มาเมนบ่อย บอกว่าโจด้วยเสียนอนน้องอิง โอ้ยขอด่าเป็นชั่วโมง
เขา
บอกมีคอมมีคอมเมนต์เดียว
เขาปลอมมา
แมน มีคอมเมนต์เดียวแล้วก็ด่าเป็นชั่วโมงส่วนคนแต่ไรซื้อ แล้วคนเบิ่งอะไรคนเบิ่งหาหมื่นกว่า ก็ด่าอย่างเดียวเลย
อันวิดีโอแกมันตั้งตั้งตั้งเวลา เวลาจะกดถ่ายแล้วมันตั้งเวลาหนึ่งสอง สิบเก้าแปดเจ็ด ก็เราไปดู
วิดีโอที่ไหนนะมันเป็นรูปภาพไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นี่ไง
อันนี้มันเป็นรูปภาพนี่วิดีโออยู่นี่ อ๋อไอ้ตั้งตั้งตั้งเวลาตั้งที่
ต้องตั้งค่า
ก็เห็นมาเป็น
ก็อยู่ติดติดอะไร วิธีการถ่าย เห็นไหมล่ะมันจะถ่ายรูปแบบเก้าแปดเจ็ด ถ่ายรูปถ่ายไหม เนี่ยเนี่ยรูปถ่าย จ้า
เขาใจมาได้ไง เขาบอกว่า คือเขาว่า เอ๊ะ
บอบอได้เล่น
เขียนไหนแต่ผู้อื่นแต่ของเรา เจ็ดเก้าแปด เจ็ดแปดเก้าให้เขา บอก
การสื่อสารอยู่ ใครคือเสียงผู้ฝ่าย เป็นคอนเทนต์
ว้าย
คอนเทนต์คอนเทนต์ ไม่ได้ ใช่คอนเทนต์
หลายให้
คอนเทนต์อยู่ไอ้คอนเทนต์
เออ ว่า สติ๊กเกอร์
นี่นี่ต้องกดข้างบนเนี่ย
เออ ปิด จบ เอาไป
เนี่ยไม่ไปถือ
ไม่ถึง ไม่ถึงข้างบนนี่ล่ะนี่นี่
ต้องต้องถามมันเลยบอก ไทยอยู่วะดิ
ถ่าย
นี่นี่นี่นั่งเวลา
นกเอียงละเคียงยุบ เอาไปใส่แล้ว พี่น้องผมเป็นคอนเทนต์อยู่เด้อ เบิ้ง
ถ่ายไว้กันซื่อดอกนั้นถ่ายไว้ก็ไม่เป็นย่ามนั่นน่ะลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ ถ่ายไว้ซื่อๆ ต้องไปจะพยาบาล ถ่ายไว้มันงามกับบ่ยังดอกไปเถอะเบิ่ง ย่ามนั่นถ่ายคลิปบ่ได้คลิปมันตัดกันจม
ว่ายังไงคะ
ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่แองจี้นะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะกับผู้ชายคนเมื่อคืนนี้ อ๋อผมไม่ไม่เอาใช่เป็นไงบ้างกับคือพื้นที่ที่อยู่เมื่อคืนนี้ที่อยู่ชายแดนอย่างเงี้ย <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย อ้าว
<laughs>
ไปมาแล้วค่ะ ไม่ต้องหัวเราะ
โอ๊ย
สองแล้วค่ะ
ยาเท้า เก่งมาก เพราะฉันไปนอนก่อนแล้วนะเออฉันไปนอน
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำ อันนี้สบายพี่แองจี้นะคะ วันนี้คิดว่าน้องจะใส่ชุดไหน เขียวม่วงแดงเหลืองไปรอรุ่นหน่อยด้วยครับพี่น้อง
มันนี่บอก
คิดว่า คิดว่า คิดว่า
คิดว่า
คิดว่า
แม่หน่อยไม่ได้มา มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้
คิดว่าน้องจะใส่ชุดไหน
คิดว่าน้องจะใส่ชุดไหนสีขาว
สีขาว
ชุดเพชรเหรอ
สีสีน้ำโชค
ชุดเพชรก็ต้องเป็นสีขาว สีน้ำโชค
สีน้ำโชคสีปังนะคะ
สีปัง ใช่ใส่ขึ้นที่ไรนะ มีเต็มตะกร้าเลยค่ะ
ให้บ่ได้กับพี่น้องว่าเป็นเป็นกระเป๋าส่วนตัวปันไหนมันอาจอยากจะอยากทายหลายๆอย่างอายุพี่น้องแต่ว่าก็คือบางอย่างว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะพี่น้อง ละลาบละล่วงหลายกะในหลักค่ะคือซอกุ้ง
แมน แล้วลาบแล้วลวงลายอะไรก็คือซอกุ้ง
<laughs> นี่แหละค่ะซื้อซอกุ้ง ถ้าอยากเห็นช็อตแบบดีๆเด็ดๆก็ติดตามเอาค่ะมันจะมีอยู่หรอกบางมือที่มันสิเห็นอยู่หรอกจักเทือหนึ่งที่แบบช็อตเด็ดเด็ดแบบเด็ดจริงๆพี่น้องเอ้ย
อันแองจีลงคลิปหน่อยกับติดตามแองจีในเด้อจ้าเด้อแองจีบอกค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเด้อจ้าพี่น้อง อ่านทวาลงคลิปซ่า
ก็บอกว่ากันกินแล้วมาให้กินมาให้กินมันเย็นซื่อเศร้าเย็นซื่อ
เอาไว้หันกันอาหารก่อน อ่านทวาลงคลิปซ่ากับประท่านเขาแหม
อ่าให้บอกนะ
ให้เขาแรงโพด
อ่า ซอกุ้งกับ พี เอ็น จี เนี่ย คือถ่ายคลิปให้ตลอดนะคะพี่น้องแต่ว่าหนึ่งเวลาสองว่าอินเทอร์เน็ตบางเทื่อมันบ่ได้
แม่
แล้วเวลามันบ่ให้เนาะเฮากะ ต้องเข้าใจเฮานำว่าอยากจะลงให้แบบด่วนๆเหมือนเขาที่เขาทำเขาไม่มีอะไรทำเขาก็ลงให้ได้ แต่พวกหนูคือยังมีอะไรที่ต้องทำ
มันหลงบ่ได้แหม มันก็บ่มีเวลาแหม
ไม่ ยังเรายังมีอะไรที่ต้องทำเยอะอะฝากนะฝากฝากมึงย้อนหลังอะไรพี่น้อง อาจจะคนละมุมก็ได้คลิปเดียวกันอาจจะคนละมุมอาจจะได้เห็นช็อตอะไรเด็ดๆก็ดีนั่นแหละพี่น้องเคยเห็นของซอกุ้งเห็นบอว่ามันจะมีช็อตช็อตเดียวกันคลิปเดียวกันแต่มีช็อตเด็ดก็มีเยอะ
ใช่ แมนจ้า
ฝาก
ฝากติดตาม
ล่วงลึก
ฝากติดตามช่องแองจี้ด้วยนะคะแองจี้ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิงลำเพลิน Official
สิเห็นลึกกว่าซอกงอีกเขาว่าเขาอยู่น้ำกันพี่น้องเลย <laughs> ฝากคนสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเก้าคนที่ยังบอกเขามาเนี่ยพี่น้องเออฮะยังไม่ถึงค่ะเพราะยังไม่ถึงสองหมื่นเลย
ฮะ
ยังไม่ถึงสองหมื่นเลย
เอาความแม่กุ้งยังไม่ถึงสองหมื่นหรอ
ใจแต่คนดูเป็นหมื่น
หรอโอ้ยโลด
คนดูยอดหมื่นขึ้นหมื่นขึ้นหมื่นขึ้นแต่ว่าคนติดตามหมื่นแปดหมื่นเก้าวันหมื่นแปดนี่แหละ
ใช่ไหม งั้นก็ฝาก งั้นก็ฝากติดตามช่องแม่กุ้งด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องแม่กุ้งยังไม่ถึงสองหมื่นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรอ่าติดตามน้องก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าขอให้แบบว่าดูบ่อยๆ <laughs> ดูซ้ำบ่อยๆก็พอใจแล้วอ่ะ
ซ้ำบ่อยๆก็ดีใจแล้ว
ก็ดีใจแล้วค่ะโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลลำพูนเอาเป็นเจ้านะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอหน้าค่ะเมืองสกุลช่องเรางดดราม่างดเบียบนะคะด่ามาสอด่าสวนนะจ๊ะบ๊ายบาย